เด้อเร็วเร็วเร็วอู้อู้อู้ หันแน่หันแน่หันแน่ มามามา
มันจะหักของคุณตามานี่เลย มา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 
ไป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 
สวัสดีครับ FC ครับผมเชิญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีครับสร้างพระนะครับผม วันที่ 16 มิถุนายนนะครับผม มาร่วมสร้างพระด้วยกันนะครับ ที่วัดป่าอาเจียนะครับผม ก็ FC ท่านใดที่อยากร่วมสร้างบุญสร้างพระ สร้างบารมีด้วยกันนะครับ เชิญเลยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ดูอาการลูกช้างอยากออกมากเลยนะคะเนี่ย พ่อครับ ไว้แม่พ่อ ไว้ทำแม่ไว้ทำแม่ หมู่เพิ่นไปโรงเรียนเบิดแล้วอู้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 หูหูหูอุ้ยเอ้ยคึกแห้งค่ะคึกแห้งเอ้ยเอ้ยเอาบัดนี้เอาบัดนี้ไปใส่นอพอข่อยเอ้ย โอ้ย เปิดน้ำให้หลานได้แล้ว เร็ว หิวน้ำหิวน้ำครับ หลานหิวน้ำ เปิดน้ำให้แน่แล้ว เอ้ย จับสายยางทาโดนแล้วนี่ โอ้ย เร็ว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  ดูจากอาการแล้วนะครับเออเครียดแห้งเครียดแห้ง เครียดครับเครียดครับ โอ้
มามา ไม่ได้ไปนี่
ถอยถอยมาก่อนลูกถอยมาก่อนเร็ว เหยียบไว้พร้อมค่ะนี่ ห่อนเด้บัดที่นี่สายยางตากแดด ปล่อยก่อนปล่อยก่อนมิ่งมิ่งมาดึงสายยางออกจากสร้างก่อนนี่
ไปวิ่งไป
เพิ่นห่อนเด้นั่น
เอาน้ำนี่
สายยางห่อน
เดี๋ยวนะ
อุ่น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  หูมองจะได้กินละพุ่น น้องหิวน้ำ ดึงถาด ดึงถาดเข่าไปก่อน ดึงถาดเข่าออกไปก่อนลูก
เขาไก่เขาไก่
เอาคูบใส่น้ำให้น้องมึงแล้ว
ตักน้ำใส่ลูกที่ขันไหมเดี๋ยว
นั่นขัน ในองค์นั่นล่ะตักมา ตักใส่ถังเหลืองนี่แหม่ ถังเหลืองมีหยังบ่ เศร้าห่อนไปล่ะ
โอ้โหมั้ง
เออตักใส่ตักใส่ให้น้องพี่ดิวตักในถังนี่ก็ได้ลูกนี่เอาสังกะสีตัวนี้ออกแล้วก็ตักใส่ให้น้องน้องหิวน้ำ
ครับเว้ย เออเร็วๆตักเปิดเอาลูก โอ้ยอยู่พี่น้องเลย
ไปกินมิ่งไปกินลูกไปกินเอาลงไปทางหลังพุ่น ไปทางพุ่น เฮ้ยหิวครับหิวน้ำครับ
เดี๋ยวพ่อลูก
เอาปิดไว้คืนบัดนี้เพิ่นเศร้าหอดเลยได้นั่น
ตกใจ
อุ้ยตกใจหยังนอบัดนี้นอ
เสียง ตกใจเสียง
ตกใจอะไรครับ
สุมดัง
ตกใจถุงยาง
ลมพัด
โอ้ย
ไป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 
มาเด้อมาเด้อลูกมาเด้อ
มามามา มาเร็ว มามา
มามามิ่งมามา หมดกัดเด้อนั่น หวยหมดอยู่หันหมดกัดเด้อออกมาเร็วเร็วเร็ว
ไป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 
ออกมาลูกออกมาออกมา
ไปไป
เอาอาบน้ำให้แน่
เนี่ยปล่อยมึง พี่วิธีป่าลูก
นี่เอานี่
มามามา
นี่นี่
มา
นี่วิตามินซีเอา เร็วๆพ่ออะไรหิวครับ หิวน้ำไก่หิวครับอิ่มน้ำแล้ววิตามินซีตามมาเลยครับ
มานี่มามา มาแล้ว มาไปเลยมาไปเลย ไปเลยมิ่งมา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  มานี่
มาหาแนวกินติ กล้วยมีบ่นอ แคนตาลูปมีบ่นอมันแก้วเหลือบ่นอ
จะมีวันไหน
มีแล้วมีแล้ว
จ่ายเพิ่งจะดักไว้เด้อ มึงเงี้ยเอาลูกมามานี่มา
แม่เพิ่นกินน้ำบ่ทันแล้วดอก
นี่มามามา
ไปอาบน้ำไปลูกหลาไปเร็ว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 
มาเอา
โอ้ ไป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 
ครับก่อนครับพี่ดิครับรอครับ ครับ
เซยตุ๋ย สำรวจก่อนครับอลากำลังได้ออกมาพ่อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อย่าเอิ่นดูไหลนะ ย่างเที่ยวจะเข้าแน่ ยืนนิ่งทำอะไร ถือกินนี่ยัง ฮะมิ่ง คือยืนนิ่งได้บัดทีนี้ ถือกินแคนตาลูปบ่อยู่แถวนี้ล่ะแม่ คิดว่าอยู่แถวนี้ล่ะนี่กินมันอยู่นี่แหละ ไปอาบน้ำไปเร็ว อาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนเร็ว มันนี่ โอ้ยอย่าไปนะ อย่าไปเด้อ ไปไปไป ไปไปถอยออกไป ไปถอยไปลูกไปไป ถอยถอยไป บ่มีหยังกินดอกมีแต่ขี้ไก่แหละอยู่ในคอกนี่เหม็นเหม็นขี้ไก่เหม็นขี้ไก่ เห็นแต่รถพ่อเป๋าพ่อเป๋าไปใส่น้อมาเย็น ไปเด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อเร็วเร็วเร็ว หันแน่หันแน่หันแน่ มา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  โอ้ดุด บุกป่าบุกดงไปแล้วพุ่น ถอยเลยมิ่งเอ้ยมิ่ง แฮะฮะ มาหาหยังลูกไปไปไป เหม็นขี้ไก่เหม็นขี้ไก่ เอียเอีย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไปไปลูกลาไป
มาจากของคุณตามานี่เลย มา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 
ไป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  แล้วบัดทีนี้
ลุกขึ้นลุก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 
เล่นก่อนครับ อาลาเล่นก่อน ให้อีฉันเล่นก่อนพ่อใหญ่อ้วน เอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดทีนี้เอาวะข้างบน ข้างหลังพร้อมอาบน้ำให้อาลามิ่งนะครับ อาบให้อาลาพร้อมพ่อ โอ้ย บรรยากาศตอนสายๆนะคะ บอกเลยว่าโอ้ร้อนมาก อันนี้เพิ่งจะ9 โมง 10 โมงนะคะนี่ อ๋อแดดไหม
นั่นเลยครับ เดี๋ยว
อาบน้ำแล้ว ทาแป้งแล้วพ่อ อาลาทาแป้งกันเด้อบัดนี้ ทาแป้งก่อน ทาแป้งทาโลชั่นตัวบัดนี้เคลือบผิวไว้ ความสุขของมิ่งนะครับ ไอ้ยิวว่าน่ะ ว่าน่ะสั่งหน่อยเพิ่น
ไปเลยลูกไปเลย
มวนครับมวน มิ่งนอนอาบแดดเหรอเหมือนอยู่ในทะเลทรายเลยบ่มิ่ง ฮะ เหมือนอยู่ในทะเลทรายบ่นี่ กำลังมวนๆเลยเฝ้าไปใส่แถบหุ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
เอาอยู่ผูกแล้วเอายึดที่แล้ว
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างค่ะโอ้ไปละเด้อค่ะไปแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นจะไปโรงเรียนเด้อนั่น เอา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ